สามีรู้ไหมคะว่า ตอนเนี้ยหนูกำลังมีโลกใบที่ สอง
เออเขาเพิ่งรู้มาประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม เขารู้แล้วเขาว่าไงอะคะ?
รู้ ตอนแรกเขาเขาบอกเลยว่าเออเขายื่นคำขาดว่าอ่าเราก็จบกันถ้าเธอจะมีคนใหม่ถ้าเธอจะมีอะไรอย่างนี้จนในที่สุดวันที่สองเขากลับมา
อืม
เขามาบอกว่าเขาทิ้งเราไปไม่ได้
คือจะมีโลกใบที่
คือ
สอง ก็ได้นะ แต่ขอเขาอยู่ด้วย อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะ
Club Friday.
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ
ก็คือว่าอยู่กับสามีเนี่ยมาประมาณเข้าปีที่แปดปีนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคือสามีเขาจะเป็นคนที่แบบว่าคือพูดจาไม่ค่อยรักษาน้ำใจอยู่แล้วแล้วเขาก็จะเป็นคนที่ไม่หวานไม่โรแมนติกคือเขาคือความที่ว่าเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถมอะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วเพิ่งมาคบกันเมื่อตอนที่ต่างคนต่างก็เจ็บมา
อืม
ก็คือเหมือนว่ามันไม่ได้ปูทางด้วยความรักแต่แรกนะคะ
ค่ะ ๆ
แล้วทีนี้เออเขาก็บอกว่าเวลาเราจะแสดงความรักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาไม่ชินคือเขาไม่ไม่เคยกอดไม่เคยแสดงความรักที่แบบเหมือนคนรักทั่วไปอะค่ะ
อืม
อือฮึ
ค่ะ
เวลาเวลาเวลานอนก็คือจะแบบต่างคนต่างนอนไม่มีแบบว่ามาโอบกอดกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อ่าแล้วแล้วก็ประเด็นก็คือเขาจะไม่ค่อยมีเรื่องอย่างว่าเลย
อืม ค่ะ
อ่าอาทิตย์หนึ่งสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วเขาก็จะพูดประมาณว่าคือเขาเป็นของเขามาครึ่งชีวิตแล้วแบบเนี้ยคือจะเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอก
ค่ะ
เราก็โอเคพยายามทำความเข้าใจเหตุเกิดเมื่อประมาณต้นปีที่แล้ว
ค่ะ
ตัดสินใจออกจากงานเพื่อมาดูพ่อเพราะว่าพ่อจะต้องไปหาหมอทุกอาทิตย์
อืม
นะคะ
ค่ะ แล้วอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ก็เลยออกมา ก็เลยมีความห่างเขาก็แบบเขาก็ไปทำงานแหละค่ะแต่ว่าเราอะก็มาทำงานที่ใหม่
แล้วสังคมใหม่เป็นยังไงบ้างคะ?
สังคมใหม่ก็คือว่าเราก็เจอผู้คนเยอะขึ้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราไปเจอน้องคนนี้ค่ะ
อืม
อ่าน้องอ่าน้องทาโร่นะคะก็คือว่าเราจะเจอน้องคนนี้ทุกวันเวลาเราเอาของมาของมาลงที่เขา
ค่ะ
ให้เขาเป็นคนยิงรับเราจะเจอเขาทุกวันแรกๆเราไม่ได้คิดอะไรเลยไม่เคยคิดด้วยว่าจะจะแบบจะมีวันนี้เกิดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
คือเขาอายุอายุห่างจากหนูมากเลยอ่อนกว่าสิบสามปีซึ่งเราก็ไม่เคยคิดใช่แต่ว่าเวลาเรามาลงของที่ท่าเขาอ่ะเขาก็จะแบบว่ามาต่อให้เขาไม่ได้เป็นคนคนรับเขาก็จะเดินมาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับเจ๊อะไรประมาณเนี้ยทุกวันใช่
อ๋อ อืม อะ
แล้วเราก็เลยไปมีความสัมพันธ์กับน้องคนนั้น
ใช่คือคือเรา
ค่ะ
เหรอคะ?
ก็คือแบบว่าเริ่มเริ่มให้ไลน์กันน้องน้องไม่ขอไลน์บอกว่าเออพี่แบบผมเหงาอะไรเงี้ยแบบคือไม่ใช่ว่าเหงาคือแบบเอาไว้คุยกันคือเรื่องงานนะอะไรเงี้ยแล้วก็เออพอคุยกันคุยไปคุยมาเริ่มแบบเริ่ม เริ่มคุยกันทุกวันจนแบบมันมันชินมันก็ว่าเออพี่ผมรู้สึกดีกับพี่นะอะไรเงี้ยแต่เขาอะก็มีแฟนไอ้ก็มีเมียอยู่แล้วแต่เมียเขา
มีเมียอยู่แล้วด้วยอืม
ใช่แต่แต่คือเขาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนก็ย่ำแย่เต็มทีคือเมียขี้หึงมากเขาไม่ได้เล่นเฟซไม่ได้เล่นสื่อโซเชียลอะไรเลยมีแค่ไลน์ไลน์เพราะว่าที่ที่อนุญาตให้เล่นได้เพราะว่าต้องทำงาน
อืม ค่ะ
เขาก็แบบว่าเป็นช่องทางเดียวที่ว่าเขาเล่นอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยติดต่อเราแล้วจนเราเขาก็ถามเราว่าพี่เป็นไรไหมวันนี้พี่มาที่ท่าเนี่ยผมเห็นพี่เครียดๆมากเลยแบบคือเราอะร้องไห้เรื่องลูกเราเครียดเราอึดอัดมากนั่งร้องไห้อยู่ในรถแล้วก็ไปลงของเนี่ยเขาก็เห็นคือเขาเป็นคนที่แบบเรารู้สึกเฮ้ยทำไมเขาใส่ใจอ่ะคือเรารู้สึกแบบ
อืม
คือ หนู หนูคะ เอาจริง ๆ นะ พอเปรียบเทียบกันน่ะ
ค่ะ
ยังไงคนใหม่ก็ดีกว่าวันยังค่ำแหละ
อืม
ใช่ใช่ค่ะก็คือแบบเข้าใจอยู่
ถูกเปล่าใช่ไหมคะ แต่เนี่ยปัญหามันคืออยู่ที่ว่า
ใช่แต่
หนูก็มีสามีมีลูก เขาก็มีภรรยา
ใช่ค่ะ
ปัญหามันก็เลย
ค่ะ
อืม เราก็ไม่สามารถจะอ้างอะค่ะว่า เออ คนนี้ดีกับเราจังเลย เข้าใจเราจังเลย แล้วใช้สิ่งนี้เพื่ออ้างในการทำความผิดอะ สิ่งที่หนูพยายามเล่าอยู่
ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นอยู่
ค่ะ
ณ ตอนนี้คือยังไงอะคะ?
เออ หนูคบกันถึงขั้น
ก็คือว่ามันมันมันมีเหตุเกิดขึ้นตรงที่ว่ามีอยู่วันหนึ่งก็คือหนูอะมีเพื่อนที่ออฟฟิศเก่าก็คือเป็นเพื่อนของสามีด้วยมากินเหล้าที่บ้าน
ค่ะ
แล้วมันก็จะมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งตอนที่เราทำงานอยู่เราก็เห็นแล้วล่ะว่าสามีเราแบบเหมือนมีอาการแบบชอบแอบมองชอบไปเล่นไปแหย่น้องอย่างเงี้ยเราก็เลยเออไม่ได้คิดอะไรแล้วเขาก็เวลาเรากินเหล้าตั้งวงกันที่ออฟฟิศอ่ะก็จะสังเกตเสมอว่าเออเหมือนเหมือนสามีมีความสนใจน้องคนนี้นะอะไรเงี้ยคือเขามากินเหล้าที่บ้านกันแล้วน้องคนเนี้ยมันก็ขอนอนด้วยที่บ้าน
ค่ะ อืม
เราก็เออเอาขึ้นไปนอนไปเพราะว่าสามีเราอ่ะคือมันก็มานอนปกตินะคนเนี้ยแต่ว่าตอนนั้นนึกยังไงไม่รู้สามีเราขึ้นไปนอนก่อน
ค่ะ
แล้วสักพักน้องคนเนี้ยมันก็เดินตามขึ้นไป
อืม
เราก็ได้ยินเสียงแบบเสียงตึ้งตั้งตึ้งตั้งอยู่บนบนบ้านเราก็แบบนึกแหละคือในใจเราคิดขออย่าให้เป็นอย่างที่เราคิดเราก็เลยเดินเดินเดินขึ้นไป
ค่ะ
เปิดเปิดประตูห้องก็คือภาพที่เห็นก็คือว่าเขากำลังจะมีอะไรกันอยู่แล้ว
อืม
แต่เราเปิดเข้าไปเจอก่อนอย่างเงี้ย
อา คือสามีนอกใจ
ก็เลยเป็น
ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นจุดที่แบบว่าเราเริ่มถอดใจจากเขามาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแล้วเราก็ขอเลิกขอเลิกวันนั้นแหละแต่เขาไม่ยอมเลิกเขาบอกว่าเขาขอโอกาสเราก็บอกโอเคเห็นแก่ที่ว่าเราเอออยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
เขาก็เราก็กลับมาคบกันแต่ว่าเราก็หันมาทางที่
น้องคนนั้น
ใช่ก็คือว่าก็ไปเล่าให้น้องฟังน้องก็บอกโหพี่แบบมันรุนแรงเนาะอะไรเงี้ยแบบใช่คือนั่นมันบ้านพี่นะห้องพี่ด้วยแล้วก็ที่นอนพี่
อืม ค่ะ
อือฮึ
ทั้งหมดในความสัมพันธ์นี้ ที่สุดแล้วหนูเองมีความสัมพันธ์กับน้องอีกคนหนึ่งไหมคะ?
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมสามีรู้ไหมคะว่า
มีค่ะ ใช่
ตอนเนี้ยหนูกำลังมีโลกใบที่ สอง
เออเขาเพิ่งรู้มาประมาณสองเดือนที่แล้วค่ะ
ค่ะ
อืม เขารู้แล้วเขาว่าไงอะคะ?
รู้ ตอนแรกเขาเขาบอกเลยว่าเออเขายื่นคำขาดว่าอ่าเราก็จบกันถ้าเธอจะมีคนใหม่ถ้าเธอจะมีอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อ่าหนูก็หนูก็ยอมรับเพราะหนูก็ยอมรับหนูก็บอกกับเขาว่าใช่เพราะฉันก็บอกเลิกเธอหลายรอบแล้วเธอไม่แต่เธอไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่เขาหายไปสองวันในระหว่างที่สองวันที่หายไปเขาแชทมาเป็นเป็นแบบเยอะมากโทรมาเป็นเยอะมากแต่เราไม่ได้รับไม่ได้ตอบ
อืมๆ ค่ะ
จนในที่สุดวันที่สองเขากลับมา
อืม
เขามาบอกว่าเขาทิ้งเราไปไม่ได้เขาไม่สามารถจะไปไปอยู่ที่ไหนได้เขาอยากเห็นเราอยู่ในสายตาทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้เราจะเป็นอย่างเงี้ยเขาขอขออยู่ตรงนี้ได้ไหมเราก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ป่ะคือแบบ
คือจะมีโลกใบที่
คือ
สอง ก็ได้นะ แต่ขอเขาอยู่ด้วย อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าขอขอร้องขอให้เขาขอเวลาเขาหน่อย
ค่ะ
เราก็บอกว่าโอเคแต่ระหว่างนี้ฉันก็ทำตัวปกตินะก็คือฉันก็จะไปของฉันอย่างเงี้ยคือคือคือโลกใบที่สองของหนูอะเขาก็ไม่เข้ามาในนี้ไม่เข้ามาในบ้าน
อา ต่างคนต่างอยู่ในที่ของตัวเอง
เขาไม่ก้าวเข้ามา ใช่แล้วเขาก็แต่แต่โลกใบที่สองอะเขารู้แล้วว่าว่าเราอะบอกแล้วว่าเราเลิกกับผัวเรา
อืม อืม
เลิกกับสามีเรา
ค่ะ
เขาก็แบบเหมือนเขาตอนแรกเขาก็หวังเต็มที่เลยเขาบอกว่าอยากให้เราไปนอนค้างห้องเขาอะไรเงี้ย
อ้าว แล้ว แล้ว
เออ ภรรยาคนนั้นล่ะ
ภรรยาเขาล่ะคะ?
ค่ะ จะมาหวังเต็มที่ได้ยังไง
อ๋ออันนั้นอันนั้นเขาเลิก
ค่ะ
เลิกเลิกตั้งแต่ปีใหม่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้ที่หนูโทรเข้ามาหาพี่อ้อยพี่ฉอด
ค่ะ
หนูอยากถามอะไรอะคะ?
คือหนูจริงๆหนูอยากจะตัดสามีมากเลยอะตัดตัดไปเลยอะแต่คือเขาไม่ยอมกระทั่งหนูทำร้ายจิตใจคือหนูพูดทำร้ายหนูไล่หนูสารพัดเขาก็ไม่ไป
ไม่หรอกค่ะหนู คืออย่างงี้ ไอ้การที่เราบอกว่าเราจะเลิกอะ อืม เขาไม่ยอมอะค่ะ ก็เลยเลิกไม่ได้ น้องระวังนะ ระวังแฟนเด็กของหนูอะจะมีความรู้สึกว่า ที่สุดแล้วเขาเลิกกับแฟนของเขาแล้ว แต่หนูเองต่างหากที่ไม่เลิกกับแฟนของตัวเองสักที
ที
ต่อให้หนูจะพยายามบอกว่า ก็เขาไม่ยอมอะ น้องถ้าบนโลกนี้นะคะ จะอยากไปขอเลิกกับใครแล้วเขาไม่ยอมนะ พี่ว่ายังมีอีกหลายล้านคู่เลยที่เลิกกันไม่ได้ แล้วเดี๋ยวตอนนี้แฟนใหม่ฉันรู้สึกเริ่มไม่ค่อยสบายใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อ่า
เออ เราอยากทำทุกอย่างให้ชัดเจน
ค่ะ
น้องก็ต้องบอก แต่การที่เขาไม่ยอมเลิก เขาไม่ยอมเลิก น้องไม่ได้บอกกับเขาอย่างชัดเจนนี่นาว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ณ ความสัมพันธ์ที่หนูตั้งใจเอาไว้คืออะไร
ค่ะ
เออ กลายเป็นหนูเองแหละคลุมเครือ และอย่าลืมนะคะ ภาพนี้คือภาพล่าสุด สิ่งที่เห็นคือผู้ชายคนหนึ่งรักผู้หญิงคนหนึ่ง ไปเลิกกับแฟนเก่ามาเรียบร้อย แต่ผู้หญิงคนนี้ยังไม่ยอมเลิกกับสามีตัวเอง เห็นเปล่า
ใช่ค่ะตอนนี้ตอนนี้หนูเจอคำพูดนี้จากจากจากอ่าจากเขาจากคนใหม่อะไรเงี้ย
เออ ใช่ค่ะ ถ้าวันหนึ่ง งั้นหนูก็ต้องยอมรับว่า ถ้าหนูยังเดินหน้าต่อไปนะคะ คนใหม่ของหนูเขาพร้อมจะตัดหนูอะ
ไป
เออ
และที่สำคัญปัญหาชีวิตที่มันชุลมุนวุ่นวายทุกวันนี้มองย้อนกลับไป
ค่ะ
ไม่ได้เกิดจากอะไรมากไปกว่าเปิด เกิดจากตัวของเราเองที่
อืม
ยอมให้มันเป็นและตั้งใจในบางเรื่องให้มันเป็น
ค่ะ
มันถึงได้วุ่นวาย นึกออกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยวิธีที่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้น กระดุมเม็ดบนกัดไม่ผิดเนี่ย ชีวิตเราจะไม่วุ่นวายขนาดนี้ แต่มันยังไม่สายนะคะ
ค่ะ
ถ้าวันนี้เราจะตั้งสติดี ๆ แล้วแก้ปัญหาให้มันถูกต้องสักทีหนึ่ง
นะคะคุณหนูนะ
นะ ไม่ โจทย์ง่าย ๆ ค่ะ รักใครก็อยู่กับคนนั้น
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ก็เลิกกันไป ไม่ต้องไปยื้อ แล้วก็อย่าคบซ้อน เท่านั้นเองชีวิตมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่วันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่าเรา
<chuckles> ค่ะ
เราไม่ยอมตัดสินใจอะไร เพราะจริง ๆ แล้วอย่างที่พี่อ้อยบอก เพราะเราเห็นแก่ตัวเกินไป และอยากได้ทุกอย่างไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะนะ
นะคะนะ
ค่ะ
ค่อย ๆคิดดู
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัส
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดี ๆ กันนะคะ
Club Friday.
ยิ่งใกล้ยิ่งเจ็บ